อุ้ย What the fuck เรียบร้อยครับผมค่าหนึ่ง เอา ไอ้สัส เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะวันนี้ครับเริ่มมาช่อง Negative วันนี้ครับเรามาอยู่เกม Roblox map อะไรวะ map bladeball นะครับจำชื่อ map ไม่ได้ซะนั้น ทุกคนเห็น skill ครับเจ้า skill reaper ครับผม เนี่ย skill reaper skill reaper นะครับมันเป็นแบบว่าเวลาถ้าสมมติว่าเวลาเราฆ่าได้นะครับ มันจะเพิ่ม speed นะครับ ให้กับตัวเรานะตัวนี้คือผมอัพว่าอัพ max แล้วนะครับก็อะไร ก็ไม่รู้นะ อัพนี่อัพเต็มนี่คือแบบกะทำคลิปอย่างเดียวเลยนะครับ ครับก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องทางของเราด้วยครับผมไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมจะรอดหรือเปล่า อุ้ย เขาเรียกว่า skill แล้ว infinity เหรอ อุ้ยเฮียกิเล่น infinity ว่ะ infinity ถ้าไม่ผิดมันต้องซื้อจากพวกแพ็คอย่างนี้ใช่ไหม อุ้ย อลังการงานสร้าง อุ้ยไอสัตว์ skill infinity ใช่ไหม infinity มันต้องซื้อจากแพ็คใช่ไหม infinity เนี่ยต้องซื้อจากแพ็คเท่านั้นนะครับโอ้โห เฮ้ยไอสัตว์ เอ้าอ่ะนะครับผมว่าข้อเสียของ skill reaper นี่น่าคือแบบถ้าเราฆ่าไม่ได้ก็เหมือนเรามาตัวเปล่าอะฮะถ้าว่าเราฆ่าได้มันก็แบบเป็นว่า skill มันนะอะไร กูจะรีวิว skill แล้วกู พูดยังงงๆอยู่เลยอะ ปึ๊บหอย เฮ้ยทำไมมาหากูเดียวแล้ววะ เฮ้ยเรียบร้อย ค่าสอง ทำไมเหมือนพวกนี้มาเล็งกูคนเดียวเลยวะ ไอ้เหี้ยพอบอลมาหากูก็มาหาบ่อยเกิน อ้าวนันเตอร์ เรียบร้อยครับ มาก็เปิดไปหนึ่งเปิดไปสองปึ๊บ งงไปกระตาแตกไอ้สัตว์ งงไอ้เหี้ย triple kill แล้วมา ไปเล่นกันสองคนบ้านไหมล่ะ รู้ยังไงไอสัตว์มาไม่สู้ไม่เสียงอีก <laughs> มา ตาท้ายละตาท้ายแบบจริงๆละขี้เกียจเล่นด้วยบวกกับขี้เกียจตัดหน่อยตัดยาวนะแล้วกูจะบอกทำไมนะกูจะบอกทำไมกูเหวออะไรของกูเนี่ยหรือถือสามเลยผมเหวอ อู้ไอ้เหี้ย skill เอา เรียบร้อยไปครับผม เอาเรียบร้อยไอ้สัตว์ครับผมสรุปคลิปที่ทำมาทั้งหมดครับผมไม่ได้ใช้ skill เลยฮะแต่ก็มีอยู่ตาหนึ่งที่ฆ่า3ตัวติดก็มีช็อตที่แบบว่าได้อยู่ครับผมก็ skill นี้รวมๆแล้วผมว่าดีนะถ้าฆ่าได้นะผมถ้าฆ่าได้ถือรวมๆถือว่าดีเลยนะครับดีทั้งเรื่องความเร็วอะไรเงี้ยประมาณนั้นอันนั้นกูรีวิวแบบได้แบบโง่เลย <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องทางของเราด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ